One, two, three, four.
สวัสดีครับสำหรับ Weekly Invest นะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับประจำวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายนนะครับสัปดาห์นี้เองนะครับภาพรวมตลาดนะครับที่เรามองนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ย Fund of the Week ก็จะเป็นกองธีมสหรัฐเกือบทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นกอง Digibox นะครับกองหุ้นเล็กนะครับอย่าง ASP US Small แล้วก็กอง Disrupt นะครับที่เป็นกอง Global Tech นะครับก็จะเห็นได้ว่าภาพรวมก็ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะอย่าง Bitcoin นะครับที่เป็น Bitcoin related อย่างกอง Digibox เองที่ เป็นกองที่ทำเกี่ยวข้องกับบริษัทที่มีรายได้นะครับมาจาก Digital Asset รวมถึงเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าก็เป็นอีกกองหนึ่งนะครับที่มี correlation ที่มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสอดคล้องไปกับ Digital Asset ที่ปรับเพิ่มขึ้นมา ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ให้ชื่อตอนว่า Donald Trump win 2024 US election นะครับซึ่งก็แน่นอนว่าทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำให้ภาพรวมตลาดนะครับ Market Summary ที่เราดูเนี่ยจะเห็นได้ว่าขึ้นมาเกือบทั้งหมดเลยนะครับโดยเฉพาะอย่าง Nasdaq ที่ขึ้นมาประมาณ 5.7% นะครับแล้วก็อาจจะมีจีนนะครับ CSI 300 ที่ขึ้นมาประมาณ 5.5% อันนี้ก็อาจจะเป็น hope ในสัปดาห์ที่แล้วที่มีการประชุม NPC กันไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าภาพรวมเองจะเป็นยังไงก็ต้องมาติดตามนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าญี่ปุ่นนะครับก็มีการปรับเพิ่มขึ้นมาประมาณ 3.8% นะครับภาพรวมเองก็ปรับขึ้นได้ค่อนข้างดีจาก ความคลายความกังวลในเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐนะครับฝั่งบ้านเรานะครับก็จะมี ตลาดนะครับ SG ที่เปิดปรับขึ้นมาประมาณ 4.8% ค่อนข้างโดดเด่นนะครับหลังจากที่เราได้ President นะครับที่ได้ผลออกมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า yield นะครับก็มีการปรับลงอย่างชัดเจนเลยนะครับโดยเฉพาะตัว 10 ปีที่ปรับลงมาประมาณ 3-4.3% นะครับภาพรวมนะครับก็จะเห็นได้ว่าตลาดเองเนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยหลายๆคนอย่าง National Poll ที่ออกมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองว่าทรัมป์เนี่ยจะสามารถชนะได้ขนาดนี้นะครับคืออาจจะมองว่าอาจจะมีโอกาสเป็นในฝั่งของเดโมแครตหรือเปล่านะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าโพลเองที่เป็น National Poll เองเนี่ยคะแนนของคุณทรัมป์เนี่ยจะตามมาตลอดเลยนะครับคือฝั่งของคุณแฮร์ริสอยู่ที่ประมาณ 48% คุณทรัมป์อยู่ที่ประมาณ 47%มาตลอดนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย คุณทรัมป์ก็เหมือนมาแซงทางโค้งนะครับก็คือชนะเกือบทุก swing state นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ตลาดเองผลออกมาก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่ามันอาจจะออกมามากกว่าที่นักลงทุนคาดการเอาไว้นั่นเอง ในส่วนของราย sector นะครับแน่นอนหุ้น tech ก็ปรับขึ้นได้ดีสุดนะครับรองลงมาก็จะเป็นเกี่ยวกับ consumption นะครับที่ปรับขึ้นมาประมาณ 4.6% นะครับในฝั่งของ currency นะครับจะเห็นได้ว่า Bitcoin ปรับขึ้นได้โดดเด่นสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะประมาณ 10.6% นะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับมาจากเรื่องของ policy support ในเรื่องของ Bitcoin นะครับรวมถึง Digital Asset นะครับก็ทำให้ พี่ใหญ่นะครับใน Digital Asset อย่าง Bitcoin เนี่ยปรับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีมากๆในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เองนะครับเราก็จะมาอัปเดตกันใน 2 เรื่องหลักๆนะครับเรื่องที่ 1 ก็คือเรื่องของตลาดแรงงานสหรัฐนะครับรวมถึงเฟดนะครับที่มีการลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็มีการในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของ Bitcoin มาฝากกับนักลงทุนนะครับว่า สัปดาห์นี้มีประเด็นอะไรน่าสนใจนะครับเรื่องที่ 1 เลยนะครับก็คือเรื่องของตลาดแรงงานนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าตลาดแรงงานแม้จะดูว่าปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้าง weak นะครับต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเลข non farm ที่ออกมาประมาณแสนต้นๆนะครับเทียบกับ forecast ประมาณ 112,000นะครับก็น้อยกว่าที่คาดการณ์เล็กน้อยนะครับก็จะเห็นได้ว่าเทรนด์ของตลาดแรงงานเนี่ยค่อนข้างชะลอตัวนะครับถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของ non farm รวมถึงตัวเลขของตลาดแรงงานที่เริ่มชะลอตัวมาต่อเนื่องนะครับ2เดือนติดเนี่ยแต่ทั้งนี้เองนะครับเรามองว่าเป็นเพียงปัจจัยระยะสั้นนะเพราะว่าถ้าเราดูตัว job opening ที่ออกมาประมาณ 7.4 ล้านตำแหน่ง เทียบกับ ตัวเลขของ continuing jobless claim เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 1.9 ล้านนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับเนี่ยยังสูงกว่าจำนวนคนที่ยื่นขอทำงานประมาณเกือบ4เท่าเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ตรงนี้คิดว่าน่าจะยังไม่มีปัจจัยอะไรที่ค่อนข้างน่ากังวลนะครับสำหรับตัวเลขแรงงานสหรัฐ ปัจจัยต่อมาก็คือเรื่องของการที่เฟดนะครับก็มี action นะครับในการลดอัตราดอกเบี้ยต่ออีก 25 basis point นะครับในช่วงการประชุมเฟดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งใจความสำคัญนะครับก็คือเรื่องของแน่นอนนะครับว่าเจอโรมพาวเวลเขาก็มองว่าเขามั่นใจว่าจะควบคุมเงินเฟ้อนะครับให้ถึงเป้าหมาย 2%ได้นะครับแล้วก็เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของเฟดที่มองว่าปัจจุบันเนี่ยนโยบายที่ใช้นะครับก็เป็นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับก็ค่อนข้างใช้แบบระมัดระวังที่จะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับไม่ได้มีการมองว่าเร็วหรือช้าเกินไป ซึ่งปัจจุบันก็มองว่าอยู่ในเลเวลที่เหมาะสมนะครับปัจจัยที่3นะครับก็คือเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยเขามองว่า US election เนี่ยไม่ได้กระทบต่อ decision ของเฟดแต่อย่างใดนะครับซึ่งถึงแม้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีข่าวว่า ทางคุณเจอโรมพาเวลจะโดน pressure นะครับจากทางทรัมป์นะครับแต่ทางนี้เองสุดท้ายนะครับแน่นอน Central Bank เองนะครับก็เป็นองค์กรอิสระที่แน่นอนนะครับว่าทรัมป์เองไม่ได้อาจจะไม่ได้มีสิทธิ์ออกมาไล่ เปลี่ยนนะครับผู้ว่าแบงก์ชาติแต่อย่างใดนะครับก็ภาพรวมนะครับด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นการ ชาร์ตนะครับที่แสดงให้เห็นว่าการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็เห็นได้ว่าเริ่มมีการลดออกมาปัจจุบันเนี่ยปีนี้นะครับลดแล้วประมาณ 25 basis point ก็คือ 2 ครั้งติดนะครับสำหรับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ตั้งแต่ประมาณ 5.5%ปัจจุบันเนี่ยก็ลงมาอยู่ที่ประมาณ 4.75% นะครับสุดท้ายนะครับที่อยากนำมาฝากนักลงทุนนะครับในสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องของ Bitcoin นะครับว่าแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็น Bitcoin Great Again นะครับหรือเปล่าก็เป็นหนึ่งในนโยบายนะครับ propaganda ของ Trump นะครับที่เขาใช้สื่อสารในช่วงการหาเสียงที่ผ่านมานะครับภาพรวมเนี่ยจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่า Bitcoin นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะ วันนี้นะครับเราก็เลยทำให้กับทุกท่านดูว่าปัจจุบันเนี่ย ปัจจัยอะไรบ้างที่ยังคงมองว่าเป็นปัจจัยสนับสนุน Bitcoin ในระยะกลางถึงระยะยาวนะครับก็เริ่มจากเรื่องที่ 1 เลยก็คือเรื่องของ global trend ของอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งอันนี้เรามองว่าปัจจุบันเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะ confirm การเป็นขาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเฟดเนี่ยมีการ cut อัตราดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับติดต่อกันถึง 2 ครั้งนะครับเพื่อนๆ Central Bank อย่าง ECB เนี่ยก็ลดมา 3 ครั้งแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อหุ้นโดยเฉพาะ Digital Asset นะครับเรื่องที่ 2 ที่เรามองว่าเป็นปัจจัย support ก็คือเรื่อง policy support จาก Trump นะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายสนับสนุน Bitcoin โดยตรง หรือว่าพวก Infrastructure อย่าง Bitcoin Miners นะครับรวมถึงนโยบายต่างๆที่ออกมาที่เขาเคยหาเสียงไว้ในงาน Bitcoin 2024 นะครับที่ Nashville เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เรามองว่าเป็น promise ของ Trump นะครับว่า กลุ่ม Digital Asset นะครับน่าจะยังคงมีปัจจัย support ต่อ สุดท้ายก็คือเรื่องของการ halving effect นะครับตอนนี้เนี่ยBitcoin halving นะครับก็คือเรามากันถึงการ halving ครั้งที่ 4 แล้ว ซึ่งเกิดขึ้นไปในช่วงสงกรานต์บ้านเราในช่วงปีนี้นะครับแล้วก็ผ่านมาแล้วประมาณ 7 เดือนนะครับ7-8 เดือนนะครับก็น่าจะเริ่มมีอะไรชัดเจนก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับเริ่มจากปัจจัยที่1นะครับที่เรามองว่า global trend ของดอกเบี้ยทั้งโลกเนี่ยน่าจะเป็นขาลงเพราะฉะนั้นแน่นอนส่งผลดีต่อสินทรัพย์เสี่ยงแน่นอนนะครับซึ่งถ้าหากเราพิจารณาจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตอนที่เฟดนะครับเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยในช่วง 2019-2020 เนี่ยจากประมาณ 2.5%นะครับทิ้งลงไปถึงศูนย์เลยเนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนนั้นเนี่ยบิตคอยยังอยู่ในเลเวลประมาณ 9,000 เหรียญถึง 10,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าทันทีที่เฟดนะครับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างเร็วแล้วก็รุนแรงในตอนนั้นเนี่ยทำให้ราคาบิตคอยนะครับพุ่งขึ้นทำ all time high ใหม่นะครับเลเวลตอนนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ในเลเวลประมาณสัก 60,000 เหรียญนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้าง react กันในสวนทางกันตรงกันข้ามมากๆนะครับแล้วก็เช่นกันนะครับตอนที่เฟดเนี่ยพยายามจะคุมเงินเฟ้อในปี 2022 นะครับโดยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเข้าใจว่าในปีนั้นน่าจะขึ้น 7 นัดติดเลยนะครับสำหรับตัวของเฟดซึ่งก็แน่นอนนะครับทำให้สินทรัพย์เสี่ยงปรับลงแบบรุนแรงมากโดยเฉพาะอย่างบิตคอยเนี่ยลงไปในเดือนเมษเดือนเดียวประมาณ 53%นะครับก็คือลงปรับแรงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่ามันค่อนข้างสวนทางกันชัดเจน เรามาโฟกัสที่ปัจจุบันนะครับก็จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเฟดเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยแบบชัดเจนแล้วนะครับ2ครั้งติดนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าลักษณะการขึ้นหรือลงอัตราดอกเบี้ยของเฟดเองเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นแค่ครั้ง2ครั้งแล้วก็หยุดนะครับซึ่งจะเห็นว่าเกือบทุกครั้งเนี่ยที่เฟดมี direction เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขาก็จะลงไปอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยก็คือเป็น 6 เดือนถึง 1 ปีนะครับต่อเนื่องเกือบทุกนัดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าในงวดหน้าเนี่ยเฟดก็น่าจะยังมี room ในการลดอัตราดอกเบี้ยต่อซึ่งเรามองว่าปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างเป็น early stage มากๆสำหรับการลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ Bitcoin ก็เพิ่งจะพักฐานเสร็จนะครับในช่วงประมาณ 8-9 เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยที่จะขับเคลื่อนราคา Bitcoin ต่อไปในระยะยาวนะครับ ปัจจัยที่ 2 ก็คือนโยบายจากทรัมป์นะครับซึ่ง policy เขาก็คือ make Bitcoin great again นะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าภาพรวมนะครับของ แผนที่ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอันนี้ก็ทำมาเป็น 4 เรื่องหลักๆแล้วกันนะครับจริงๆมันอาจจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับก็อันนี้เป็น 4 เรื่องหลักที่เรามองว่าน่าจะเอฟเฟกต่อราคา Bitcoin หนึ่งเลยก็คือการทำ strategic Bitcoin reserve นะครับก็คือนำ Bitcoin มาเป็นส่วนหนึ่งของ ทุนสำรองของสหรัฐนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้า สิ่งที่ผมชอบนอกเหนือจากการเป็นทุนสำรองเนี่ยก็คือเขาเป็น hold strategy ก็คือไม่มีการขายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแน่นอน demand ต่อ Bitcoin เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ารัฐบาลลงมาเล่นด้วยนะครับแล้วก็ความผันผวนของเหรียญเนี่ยลดลงแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามองว่าปัจจัยนี้น่าจะเป็นปัจจัยที่บวกสำคัญเลยเพราะว่านอกเหนือจาก Bitcoin Spot ETF ที่เป็นผู้เล่นหลักๆจากสถาบันแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ารัฐบาลสหรัฐก็ลงมาเล่นด้วยเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับเมื่อสถาบันเพิ่มขึ้น ภาพของดอดาวเองเนี่ยเรามองว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาอย่างปี 2020 2021 ที่เหรียญมันทิ้งดิ่งลงไป 50% 60% แบบนั้นนะครับเพราะว่าสถาบันเข้ามาละเนี่ย hold strategy นะครับคือการเข้าออกเพราะต้องบอกว่าปี 2021 เนี่ยเป็นปีที่ retail ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งตอนนี้ภาพมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับซึ่งปัจจัยที่2นะครับก็คือนโยบาย 3M นะครับก็คือทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยต้อง mine mint made นะครับภายในสหรัฐเท่านั้นนะครับซึ่งอันนี้เราก็มองว่าเป็นอีกปัจจัยบวกเหมือนกันอย่างปัจจัยแรกนะครับแน่นอนเรื่องของ mining นะครับก็คือ Bitcoin เนี่ยจะต้องขุดในสหรัฐเท่านั้นนะครับซึ่ง การขุดเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของ proof of work นะครับก็คือการขุดนั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยก็มองว่าแน่นอนส่งผลบวกต่อ Bitcoin Miner ที่เป็น listed ในสหรัฐแน่นอนนะครับก็คือในแก๊ง Bitcoin นะครับแต่ก็ต้องดูว่าเขาจะมีนโยบายอะไรที่จะเข้ามา support Bitcoin Miner ในสหรัฐบ้างนะครับปัจจัยที่ 2 ก็คือการมิ้นนะครับการมิ้นเนี่ยก็คือเหมือนการเอา Bitcoin นะครับไป stake หรือเอาไปฝากแล้วกันพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนออกมาเป็นเหรียญ Bitcoin นั่นเองนะครับก็จะมีตัวของ APR นะครับหรือว่า yield นั่นเองนะครับต่อปีว่าจะออกมาประมาณเท่าไหร่ทั้งนี้นะครับซึ่งเราก็จะทำให้เห็นว่าการมิ้นเนี่ยมันคือเหมือนการเอาเหรียญ Bitcoin นะครับเข้าไปฝากแล้วกันนะถ้าพูดให้ง่ายๆนะครับก็คือมันก็จะทำให้ความผันผวนของ Bitcoin เนี่ยลดลงไปอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนอกเหนือจากการที่สถาบันเขาเข้ามาโฮแล้วเนี่ยก็ยังเพิ่มการมิ้นเข้าไปอีกนะครับก็คือการนำเหรียญให้มันไปอยู่นิ่งๆ แล้วก็ได้ตัวของ yield ออกมานั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าทำให้ความผันผวนลดลง แล้วก็เหรียญมีความ stable มากขึ้นนักลงทุนสถาบันก็น่าจะมั่นใจมากขึ้นนะครับข้อ 3 ก็คือเรื่องของการผ่อนคลายกฎระเบียบนะปัจจุบันใน Bitcoin อยู่ภายใต้การดูแลของกลตสหรัฐนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหมือนสิ่งหนึ่งเลยที่คุณทรัมป์เนี่ยเขาไม่ชอบนะครับก็คือกลตสหรัฐนะครับคือเขาบอกว่าเอาคนที่ไม่ชอบ Bitcoin มาดูแล Bitcoin เนี่ยมันก็ไม่ work นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าวันแรกที่เขาจะรับตำแหน่งเนี่ยเขาจะไล่ประธานกลตสหรัฐออกเป็นคนแรกเลยนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยกฎหมายนะครับที่อยู่ภายใต้กลตสหรัฐเนี่ยเขาจะนำไปอยู่เป็นภายใต้ commodity หรือว่ากฎหมายที่ชื่อว่ากฎระเบียบของ FIT21 ซึ่งมันมีความผ่อนคลายในแง่มุมหลาย ๆ ต่างมากกว่าที่จะอยู่ภายใต้กลตสหรัฐนะครับซึ่งอันนี้ก็น่าจะทำให้กฎหมายต่างๆ มันน่าจะผ่อนคลายให้กับ Bitcoin เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับก็คือตัวของ Crypto Tax นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเข้าใจว่ารัฐบาลปัจจุบันของคุณโจไบเดนเนี่ยหรือว่าเดโมแครตนะครับก็น่าจะยังคงมีภาษี หรือว่า Capital Gain Tax ของ Bitcoin อยู่นะครับแต่ว่าทันทีที่ทรัมป์เข้ามาเขาบอกว่าเขาจะยกเลิกตัวของ Capital Gain Tax ของ Bitcoin Transaction ตรงนี้ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่2นะครับที่เรามองว่าเป็นปัจจัย support ได้ในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเลยนะครับสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ halving effect ที่เรามองว่า ปัจจุบันเนี่ย มีการ halving ไปกว่าประมาณสัก 8 เดือนแล้วในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นชาร์ตที่เราทำให้ดูว่าจริงๆ ต้องบอกว่า Bitcoin miners เนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจที่จะมีกำไรตลอดเวลานะครับซึ่งมันก็มีช่วงที่เขามี profit ที่ต้องtake นะครับหรือว่าอาจจะมีช่วงที่เขาอาจจะเป็น bear market เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูจากกราฟเราจะเห็นได้ว่า direction ของแก๊ง Bitcoin miners เนี่ย direction ไปที่การทำกำไรแล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่มีการ halving ก็คือเส้นประสีส้ม เส้นประสีส้มเนี่ยก็คือทุกครั้งที่เกิดการ halving ขึ้น ซึ่งในหน้านี้จะเห็นการ halving ทั้งหมด 3 ครั้ง ก็คือครั้งที่ 2 3 4 ในปี 2016 2020 แล้วก็ปัจจุบันในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ จะเห็นได้ว่าผ่านไปประมาณ 40 week เนี่ยจะเริ่มเข้าสู่ช่วงที่ Bitcoin miner เนี่ยเริ่มสามารถทำกำไรได้ เพราะว่าต้องบอกว่า supply ของเขาเนี่ยมีการช็อคไปในช่วงการ halving นะครับ เพราะว่าจากต้นทุนเดิมที่เขาทำเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นทันทีหนึ่งเกือบ2เท่า เพราะว่า halving เนี่ยมันทำให้ reward หายไปนะครับ เพราะฉะนั้น ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราเริ่มเข้าใกล้ช่วงที่ Bitcoin Miner เนี่ยจะสามารถเริ่ม profit start ได้แล้วนะครับซึ่งปัจจุบันเองราคามันก็เริ่มทำ all time high มาก่อนละก่อนหน้านะครับซึ่งภาพรวมตรงนี้เราก็มองว่าค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับเพราะว่ามันเริ่มเข้าใกล้สู่ช่วงที่ Bitcoin Miners เนี่ยจะเริ่มเข้าสู่ช่วงทำกำไรได้แล้วนะครับก็แน่นอนกำไรคืออะไรครับกำไรก็มาจากราคาเหรียญ Bitcoin นั่นเองแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันกลับเข้าสู่ช่วง all time high ครั้งหนึ่งซึ่งอันนี้เรามองว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกมากๆเลยสำหรับกลุ่ม Bitcoin Miners นะครับก็น่าจะเริ่มมีกำไรขึ้นนะครับในช่วง ในระยะ ปลายปีนี้จนถึงช่วงปีหน้านะครับก็ในแถบสีเขียวเนี่ยจะเห็นว่ามันกินเวลาไปจนถึงช่วงประมาณปีหน้าเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกเราเป็น season หนึ่งแล้วกันนะครับที่ Bitcoin Miner น่าจะ perform ได้ดีนะครับซึ่งสรุปเลยจากกราฟนี้เนี่ยเราก็มองว่าราคาเริ่มเข้าใกล้สู่ช่วง profit start แล้วนะครับแล้วก็น่าจะเริ่มเข้าสู่เต็มที่เนี่ยในช่วงประมาณปลายปีหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังมองว่ากลุ่มแก๊ง Bitcoin Miner นะครับน่าจะยังคงมี room ในการทำกำไรนะครับแล้วก็น่าจะมองว่าน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่น่าจะเข้าใกล้ช่วงที่ Bitcoin Miner เนี่ยสามารถสร้างกำไรได้นั่นเองนะครับก็มองว่าทั้ง 3 ปัจจัยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ global ดอกเบี้ยที่เริ่มจะน่าปรับลงนะครับเป็นวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงนะครับแล้วเรื่องนโยบายจากทรัมป์แล้วก็ halving effect นะครับหลังจากที่ผ่านมาแล้วประมาณ 8 เดือนนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัย support Bitcoin นะครับรวมถึง Digital Asset ได้ในระยะถัดไปนะครับก็สัปดาห์นี้นะครับปัจจัยต้องติดตามก็มีเรื่องของเงินเฟ้อสหรัฐในวันที่ 13 นะครับวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับก็มีการประกาศตัวเลข GDP ของยุโรปนะครับแล้วก็ตัวเลข PPI ของสหรัฐ ส่วนวันที่ 15 นะครับก็จะมีการประกาศ GDP ของญี่ปุ่นนะครับในไตรมาส 3 นั่นเอง ก็สำหรับวันนี้นะครับ Weekly Invest ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit Application ASP FUND ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02-672-1111